ได้หมานนะคะได้นำกันค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครูสรุปมาคำนวณมานะคะ มี3มี8นะคะ
ครับผม
มี3มี8ผู้ใดมักตัวใดหยิบจับใส่ลองมือคันมันเข้า3ค่ะ32เทิงเวทีนะคะ อันที่แม่ครูหยิบจับอันอิหยังก็
ไอ้สละ
สลากเนาะสลาก
ฉลากครับผม
ค่ะสลาก
ทีวี32นิ้วจังซี่นะ
ครับผม
แต่แม่ครูบ่ฮู้จักว่ากรรมการเพิ่นเขียนไว้เป็นชื่อแม่ครูจังไดบุจังได๋แม่ครูไปหยิบได้ของเจ้าของแหม
<chuckles> ครับ ครับผม
คือแม่นปู่สิบอกว่า32เด้อก็บ่จัก
อาจผู้สิเน้นก็ได้เนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่แน่อาจารย์สมจิตไปหยิบปิงปองได้43บาทนี่เอา
อา
อันสำหรับติด3เนี่ยนี่อันเว้าเรื่องติด3เนาะ
ครับผม
43จังซี่นะแล้วแม่ครูหยิบจับปิงปองได้520นะคะอันนี้ให้เลขเสียงทายเนาะ
ครับ
520กับ43กับ32มื้อไปวัดมีแค่นี้เด้เนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
มี3ตัวแค่นี้นะคะ
แล้วปู่ก็กระซิบเนาะครับ เอาง่าย
เอาเว้าคือจังปู่กระซิบแล้วแม่ครูก็ออกปากว่า19จังซี่นะ
ๆครับผม
19ว่าจังซี่ล่ะคือจังว่าอยู่อั่นศาลแม่ฮันนี่งวดก่อน97นั่นล่ะ
ครับผม
คือมีแนวดลใจจังซี่นะ
ครับผม
ว่า19 19จังซี่เนาะค่ะเฮาก็ลองเบิ่ง1990นั่นล่ะ19 90นั่นล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะหยิบจับไว้แต่ว่าบัดนี้ ยิ้มเอาจานดอกไม้เนาะค่ะเอารายชื่อของ FC ขึ้นปู่ก็เลยบอกว่าในก็ยิ้มว่าจังได๋ค่ะ
โอ้ฉายาปู่นาโคนี่ดังแล้ว
70
โอ้ปู่นาคูคันอยากเฮ็ดอยากสร้างก็70คนละ70ก็ได้ละว่าจังซี่แม่นบ่
ก็ ครับผมแล้วก็ปู่ให้
เออ
19 นี่แหละครับ
19กับ70เนาะค่ะให้ยิ้มของแตงโมวางได้ก็
ครับผม ครับผม
ของแตงโมปู่ให้ตั้งแต่ว่า อั่น อิหยังเกาะยิ้ม
ให้ 70คือกัน
ค่ะ70 คือกัน
ให้ไปเขียนให้ FC เนาะ 70 16 19เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มี16 19 70เนาะค่ะ เขียนไว้เนาะค่ะเดี๋ยวทางช่องเฮาสิไปสรุปให้พร้อมกับพ่อเขียนบักแอปู่ก็บอกตัวเดียว19ตัวเดียว
ครับผม
ครับ 19
แม่นบ่พ่อ
ครับผม
เดียวบอกอย่าลังเล
ค่ะ ค่ะบ่ต้องลังเล <laughs> อันนี้ก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะก็บ่ได้การันตี100 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงบุญสะสมสร้างแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อแต่ว่าสำหรับแม่ครูมักงวดนี้แม่ครูก็สับสนคือกันเว้าก็เว้าเพราะ
ค่ะ
ครับผม
ว่า มันมีแปลกๆแม่ครูบ่เคยมักเลข32แม่ครูมักแม่งวดนี้
ครับผม <chuckles>
เป็นจังไดที่มักมันต่ำตึกโลดแหมพอดีแม่ครูขึ้นเวทียิ้มก็บ่รู้คือกัน
ครับผม
บ่ฮู้ว่ากรรมการเพิ่นสิเขียนรายชื่อคน30 40คนนั่นแหม
ครับผม
เขียนแล้วเพิ่นให้แม่ครูกับอาจารย์สมจิตเป็นผู้หยิบฉลากเนาะค่ะผู้ใดได้พัดลมจังซี่นะพอดีสมจิตบ่อทองเพิ่นหยิบ2เบอร์นะคะได้พัดลม2ได้พัดลม2เคียงไทบ้านเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็อยู่ในนั่นล่ะก็อยู่ในอันที่เพิ่นโคเล่โคเล่อยู่ในหั่น
อ๋อครับ
บัดทีนี้พัดลม ผ่านไปแล้วมันมีรางวัลใหญ่ ทีวีเสีย32นิ้วจังซี้ให้แม่ครูไปหยิบบัดนี้ว่าซั่นแม่ครูก็หยิบไปเบิ่งอยู่ช่องน้องไอแม่นบ่น้องไอได้ลงบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะลงค่ะ
ชัดเจนอยู่ของน้องไอสิชัดเจนนะคะอยู่เทิงเวทีน่ะ
ครับผม
แม่ครูก็เลยจับเอาอธิษฐานก็จักสิถือของไผจังซี้นะ
ครับผม
พอดีออกมาพอดีอาจารย์ต่อเต้เพิ่นเปิดมา แม่ครูหอมหวนว่าซั่นแม่ครูก็ตกใจต่ำตึกบ้ามันปู่ให้เลขบ่32แม่ครูก็ว่าจังซี้แหละ
เออ เออเออ
ค่ะ
เพราะว่าเตะเข้าโกเจ้าของเนาะเลขเจ้าของเฮ็ดได้
ค่ะ
ครับผม
3กับ8
ค่ะ
แม่นอยู่เด้ค่ะมันบ่แน่เพราะว่าบางครั้งมันออกเป่าเนาะออก
ค่ะ
ครับผม
เบิ่นเนาะเลขพี่กับน้องยิ้มงวดก่อนเฮาก็ซื้อหลายเด้เลขพี่น้อง32 ตัวนี้
ค่ะ
ครับ
แม่ครูก็เลยว่า คันแม่นเป็นไปได้แม่ครูว่า32แต่ว่าอาจารย์สมจิต34จังซี้ก็อย่าถิ่มเนาะค่ะมันติด3คันมันสิเข้าว่าก็สิ32
ครับ
34 3หยังนี่ล่ะต่างๆเดี๋ยวเฮาหาเบิ่งเนาะค่ะว่า
ค่ะ
ครับผม
ผู้ใดได้ตัวใดอันนี้แม่ครูก็บ่ได้การันตีหรอกแต่ว่ามักส่วนตัวนะ
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆหยิบไว้19เนาะค่ะ
ครับผม
19แล้วก็97ที่แม่ครูหยิบจับ19
ค่ะ
97 17นี่ล่ะบ้านเลขที่แม่ครูนำ970 570นี่ล่ะ
ครับผม
ก็จับตัวเก่าแต่ว่า32แม่ครูมาเอาทีหลัง
ค่ะ
32 35นี่ล่ะแม่ครูเอาจังได๋ก็ให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ
ครับ แม่ แม่ครู่ฝันบ่ครับมัน
ฝันแต่งวดก่อนยิ้มจำได้บ่
ครับ
อันที่ว่าจับปืนนั่นแหม
โอ้จับ
ค่ะ
อันนั้นมันงวดนี้เด้เนาะ
ปืน งวดนี้ครับงวดนี้
แต่ว่าขี่รถแดงนี่แม่ครูเป็นผู้ขับรถแดง
โอ้แต่ว่าขับรถแดง
ขับรถแดงอันนี้แต่ต่องวดเด้อค่ะอย่าแม่นลืมอย่าแม่นบ่ทวนมา
ครับ ครับผม
ค่ะ
แม่ครูขับรถแดงบัดที่นี่ขับมาบัดนี้ป๊าพวกนี้คือขี่รถออกหน้าว่าซั่นเอ้าพวกนี้สิมาหาเขามาดักขาเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเลยว่าจั่งซี้เนาะแม่ครูเลยขี่รถวนหน้าวนหลังกลับหน้ากลับหลังจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
พอดี เรียกแม่ครูได้จับปืนนั่นแหมปืนแต่ว่าบ่เป็นลูกเลยยิงออกไปมันเป็นคือฝุ่นจั่งซี้แหม
ครับผม
นี่ล่ะก็ฝันแค่นั้นล่ะ
ครับ
อย่าว่าเด้อเยี่ยมกลับไปกลับมา20ว่ะ
ครับ 20
เพราะว่าแม่ครูอันจับอันปิงปอง520แม่นบ่
แม่นค่ะ
ครับ
เฮาสิไปซื้อแต่ท้าย7071
ค่ะ
ครับผม
นั่นเยี่ยมเขียนให้มันหมด20น่ะ
อ่า 20นะครับ
2071น่ะ
เออ
นี่ล่ะมาแดงกลับไปกลับมามันวนแหม
ห้าเดือน ครับ
แม่ครูขับอ้อมหน้าอ้อมหลังแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังให้ว่าให้เขาหลงสนจังซี่แหม
ครับมีตัวเพิ่มไหมล่ะครับ
ค่ะ
<laughs> เว้าให้มันหมดสิว่าเว้าบ่หมดมันสิบ่ได้เนาะอยากครอบอยากให้
ครับ
FC ได้นี่ล่ะ
ครับของเสี่ยจวนมาตัวใดวะครับ
8ตัวเดียว
8ตัวเดียว
ค่ะเขาก็เสียจนมา8ตัวเดียวของแม่ครูมา3กับ8นะคะ
ครับผมเสี่ยจวนมา8ตัวเดียวนะครับ
นี่ล่ะเอ้าผู้ใดมักตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะเพราะว่ามันตัวเดียวบ่ได้เน้นๆว่าแต่แม่ครูก็เน้นบ่ได้
ครับแมนครับ
แต่ว่าให้แม่ครูมักบ่มักมัก20มัก32ก็ยังว่า
ว่าแม่ครูมัก32นะครับยิ้มก็ขึ้นมัก32นะครับ
นี่ล่ะเลย
มาเบิ่งคลิปเมื่อคืนนี่เนาะเห็นเลยนางไอลงมาเห็นแม่ครูยกมือเอ้า
เออ
แล้วก็ยก3นิ้วแล้วก็ยก2นิ้ว
พอเรื่องซะเด้แตงโมเอามาให้เบิ่งตอนยกจังซี่เนาะยก 3ยก2จังซี่เนาะ
ครับผม ครับ
จังได๋บ่มันต่ำตึกนั่นโลดแหมอยู่เทิงเวทีมันแปลกๆป๊าดเป็นไปได้จังได๋เป็นไปได้แม่ครูยังคิดว่าแสดงว่าปู่จับให้แม่ครูได้เว้าตัวนี้
แม่ครูเห็นแตงโมย่างถือกล้องมาแม่ครูก็ได้ยกมือให้นะครับ3 นิ้วแล้วก็2นิ้ว
เออ
ค่ะ
แต่ว่านี่ล่ะมันน่าสงสัยเนาะยิ้มเนาะ
ครับผมน่าสงสัย
ให้ไปเบิ่งในคลิปเด้อค่ะสิเห็นแล้วบัดนี้เฮาจังสิว่าเอ้ามันแม่นอยู่บ่จังซี่นะ
ค่ะ
น่าสงสัยน่าจะลงทุน
น่าลงทุน
ครับเอาใกล้เคียง
ค่ะ
บัดนี้ของเจ้าของมันเฮ็ดได้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดได้ 3กับ
ครับผม
ค่ะ 3กับ
8 แต่เก่าของ
เออ
8
แม่ครูก็บ่พลาดดอกนอกจากมันสิออกเป้า
ครับผม
คันออกเป้ามันอยากพลาดเห็นบ่ว่าหนึ่งหันเป็นหลักร้อยบ่หน่วย 10ร้อยว่าหันแม่ครูเฮ็ดได้อิหยัง7กับ2มันออกหยังก็เยี่ยม
ครับ 7กับ2มันออก7 700ครับ
ค่ะแต่ว่าแตงโมจำได้ตั้งแต่ต่องวด
เออ เออแม่นอีหลี 700เนาะ
ครับ
ค่ะตั้งแต่ต่องวดวันที่ 6ที่ขึ้นหาปู่เนาะปู่บอกว่ายิ้มแม่ครูจับสามตัวนี่เป๊ะเลยเด้อยิ้มว่าซั่นว่า
เออ เออ
อืม
ค่ะให้แม่ครูให้พ่อสมคิดจับสองให้แม่ครูจับสามลูกแต่แม่ครูจับสามลูกนี่เป๊ะเลยเด้อยิ้มว่าซั่นว่าตั้งแต่วันที่ 6ค่ะ
เออแล้วว่าร่วมกันเป็นหานำเลยเนาะ
เออ
ค่ะ
ร่วมเป็น
235โอ้
<laughs>
มาอีกแล้ว
เอามา
523ได้ไหม
235 532 เอาเ
เออ 5 3
ค่ะ
ขียนไว้อยู่เด้อ
2
FC นะ
เออ
ค่ะ
เออ
บ่เออแตงโมเว้าไว้ก็คือพ่ออีกเห็นบ่
ครับเพราะว่าผู้ว่าร่วมกันเป็นหาแม่
ให้สมจิตจับ2ให้แม่ครูจับ3 2กับ3รวมกันเป็น5 ระหว่าง
ครับ เออ แม
ค่ะ
่นครับอาจจะเป็น532 ก็ได้
4 นั่นตัว คันเฮามัก3นะอย่าหนี3เตะเข้า
ครับ
ค่ะ
โกเจ้าของหมด32 35ไปจัง
ค่ะ
ครับผม
ซั่น 32 55 32แม่นบ่
ครับผม
คันผู้ใดบ่มีโตใส่เฮาก็532จังซี่ล่ะ
ครับแต่ว่าแม่ครู่ก็คิดมัก32หลาย
523 เออ
ครับอันนี้เป็นแนวทาง
เออเอาให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อจังได๋
ครับ
ค่ะ
ก็ บ่การันตี 100% นะคะเอาเพียงแค่นี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เอาฝากไปพากันไปคำนวณเด้อ
ครับ
ค่ะ
เอาโชคหมานค่ะสุ
ครับสวัสดี
ค่
ขๆ
ครับสวัสดี
ะ
รวยๆค่ะสาธุ
ครับ
สวัสดีค่ะแตงโมพารวยกับสวัสดี FC สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกๆคนค่ะหลังจากที่แตงโมเนาะค่ะ ขึ้นคารวะปู่ค่ะแตงโมก็ได้แนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วเนาะค่ะว่าปู่เฮาย้ำตัวใดค่ะ FC ก็เตรียมสมุดปากกาไว้เนาะค่ะเพราะว่าแตงโมก็สิเอาคำเว้าคำจาของปู่ค่ะมาเว้าสู่คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนฟังให้ได้ชมให้ได้ฟังเนาะค่ะ ค่ะก็จะย้ำแนวทางของวันที่ ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะเข้มจะเป็นบวมๆจักหน่อยเนาะค่ะแก้มไข่ค่ะปวดแขวค่ะ ค่ะสำหรับตั้งแต่วันที่5เนาะค่ะตั้งแต่ต่องวดค่ะ FC เฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าปู่บอกว่าปู่ให้พอสมจิตเฮาหยิบ3ลูกไอ้ให้หยิบ2ลูกแม่ครูหยิบ3ลูก ค่ะ แล้วปู่ก็ยังบอกอีกว่าให้เอามาร่วมกันค่ะ2กับ3ให้เอามาร่วมกัน ค่ะ ปู่ก็บอกว่า3ก็มีได้ยิ้ม5ก็มีว่าซั่นว่าค่ะเฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่ามันก็ตรงกันหลายที่หลายทางสำหรับ ค่ะที่ปู่คำเว้าคำจาของปู่เว้ามาเนาะค่ะนี่ค่ะ เป็นแนวทางของตั้งแต่วันที่5เนาะค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าเพื่อปู่ให้ตั้งแต่ต่องวดก็ได้ค่ะ ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่5เนาะค่ะ FC ก็อาจจะลืมค่ะ แต่ว่าความฝันของแม่ครูตั้งแต่ต่องวดก็2071ค่ะ นี่ค่ะ เอาคำบอกคำจาของปู่มาฝากเนาะค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะมื้อ วันที่16นี่เช้ามื้อนี้ที่ลูกหลานเนาะค่ะ หรือว่าแตงโมขึ้นคารวะปู่ปู่ ให้มาก็คือบ่หลายโตเด้อค่ะสำหรับนี่ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ปู่ให้ FC ของแอดยิมเนาะค่ะ ปู่ให้70ค่ะ แล้วปู่ให้แตงโมก็คือ16ค่ะ แตงโมก็เลยกันไว้19ค่ะ ค่ะสำหรับฉายาปู่ตา997ค่ะแล้วก็ย้ำเนาะค่ะ2332ค่ะ FC เฮาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งนี่เป็นคำเว้าคำจาของปู่เฮาเนาะค่ะ ปู่ก็เว้าน้อยๆค่ะบ่ได้เว้าหลายค่ะ เพราะว่า ปู่อาจจะให้ตั้งแต่วันที่14แล้วเนาะค่ะ ปู่อาจจะให้ตั้งแต่วันที่14แล้ว FC เฮาก็ลองพินิจพิจารณาเอา ค่ะ นี่เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะสำหรับแนวทางของปู่วันที่5ค่ะ ก่อนจะไปศาลคุณแม่ฮันนี่เนาะค่ะ หรือว่าขึ้นคารวะปู่ค่ะ ค่ะ ไอ้ แม่ครูว่า ให้ FC จักหน่อยเลยค่ะ คุณพ่อขับรถมาแดงมาแต่ไสเนาะค่ะ
ไปซื้อน้ำครับ
ค่ะ
ซื้อน้ำมาไว้กินอยู่หอนี่แหละ
ค่ะพ่อขับมาแดงค่ะทะเบียน2071ค่ะ
71
ค่ะ
07 207
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ เพื่อได้โชคได้ลาภเพราะว่าเป็นความฝันของแม่ครูเด้อค่ะพ่อตั้งแต่ต่องวดค่ะแม่ครูฝันว่าได้ขี่ม้าแดง แล้วพอสมจิตก็มาขี่
นี่ นี่น้ำไหลนองทอง
ค่ะพ่อสาธุสาธุค่ะแล้วแตงโมส่องทะเบียนให้เบิ่งเนาะค่ะ
เออข้างหน้าดีกว่า
น้ำเลยนองทองเข้าร้าน
โชคๆมันๆเด้อค่ะแนวทางมื้อนี้ค่ะ ปังๆทุกผู้ทุกคนค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะแล้วจั่งมา กับแอดยิมแล้วก็แตงโมอีกช่วงเนาะค่ะประมาณ5 โมงค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ